อีกหนึ่งคนเรื่องสุขภาพต้องบอกว่าเป็นข่าวดีที่สุดก็ว่าได้นะฮะ พี่จอยทีสเกิ๊ตนะ
จ้า
ชื่อดังยุค 90 ใช่ไหมศิลปินนะฮะ หลังจากเธอเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นเรื่องราวว่าเป็นมรสุมโรคร้าย ถึงกับแบบว่าเป็นโรคน่ากลัวเลยนะแต่ล่าสุดกระบวนการรักษาเสร็จสิ้นลงแล้วนะฮะโหพี่ขนาดก้อนเนื้อตอนแรกที่เจอเนี่ย5
อืม อืมอืมอืม
เซน
ตอนนี้เหลือเซนครึ่งค่ะ
นิดเดียวนะมันฝ่อลงนะ
นิดมันลดลงนะสำคัญคือหน้าตายิ้มแย้มสดใสพร้อมจะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงแล้วจับไมค์เอ่ยเล่นละครเอ่ยเอาไปเจอพี่จอยยิ้มไปด้วยถามไปด้วยเล่าไปด้วยเชิญค่ะ
อัปเดตครับ
ตอนนี้นะคะพี่จบการรักษาแล้วค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการ follow up ทุก 3 เดือน แล้วก็ตอนเนี้ยก้อนมะเร็งของพี่อัปเดตก็คือจาก ตอนที่เป็นคือ 5 เซนค่ะ พอจบสิ้นการรักษาแล้วเนี่ยเล็กลงมาเหลือเซนครึ่ง มันเป็นข่าวดีค่ะ แต่ว่าน้องก็ยังอยู่กับเรานะ เพราะว่าพี่ยังผ่าตัดไม่ได้ ตอนแรกที่บอกว่าอาจจะผ่าตัด แต่ตอนนี้คุณหมอประเมินว่าถ้าเกิดพี่ผ่าตัดอ่ะมันอาจจะมีผลกับอวัยวะใกล้เคียง จะดูว่าให้น้องเขาฝ่อลง วิกฤตเนี้ยมันทำให้พี่อ่ะ ได้รับพลังงานดีๆ การป่วยครั้งนี้มันมีการฮีลใจในเรื่องของกำลังใจ เราต้องสู้มันให้ได้ เพราะว่าโรคมะเร็งอ่ะเขาจะกลัวความสุข ในเรื่องของสุขภาพกาย ทานอาหารที่มีสุขภาพที่ดี และก็สิ่งที่ทำให้ร่างกายเราอักเสบ พักผ่อนก็สำคัญ แต่ว่าการกลับไปร้องเพลงกับทีม 40 Up เนี่ยพี่ขออนุญาตคุณหมอ ถ้ามีความสุขทำเลย อยากอยู่ต่อแล้วก็ยังอยากกลับมาในวงการบันเทิง
ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับศักราชใหม่เลยนะพี่จอยนะสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ กินอาหารให้ครบ5หมู่
ครับ
ออกกำลังกาย
ครับ
สุขภาพจิตดี
พักผ่อน
ทุกอย่างจะดีหมดเลยเพราะฉะนั้นละเริ่มต้น1 มกราคมเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะพี่อามนะ
ถูกต้องเลยนะครับ ก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดี ตั้งแต่วันนี้และตลอดไปทั้งปี 2569 เลยนะฮะ จากใจพวกเราชาวห้องข่าวบันเทิงเนาะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
มีความสุขนะครับ และพร้อมกันนะฮะ สวัสดีปีใหม่
ปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ